กูโอ้ยเจ้าสิไปขาเราลงสิรู้จักจัง ผมก็มาวัดมาว่าผมก็บ่ได้กินคนแต่ เมียเราเป็นผีเหยาดังเทียม บ้านเมีย มันบ่ง่อยเมียมันขายดาบผัวมันเป็นผีอันนี้ละ โอ้สิไปเอาบักจกเป็นซับผัวอีหลีนี่แหม่ถือบักจกไปตาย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  ตัวหามไว้ ผู้เฒ่าที่รู้จักอีโดอีเดียตายคาตายทนแล้วนี่วะ เขาไม่เห็นตัวเนาะ เขาสั่ง ผู้สั่งก็สั่งอีหลีเด้ บ้านนั้นไปหาบ้านอำเภอป่าปางพระ กินคน เป็นปอบ เอาพระก็เป็นปอบที่ติดสูง กินคนกินแล้วเขาเลย ป้าผีแล้วเอามาหาต้นสวะโนซ้อ เพิ่นมาบวชมันก็กินคนอยู่ ยังเป็นผู้ใดเป็นพระหรอกเท่าแล้วเนี่ย ต้องไปซักไล่ที่ยังกันดอก ไล่พระกาตองเพลเป็นปอบ มันเป็นปอบอะไรล่ะ
อันนี้มีจักปีครับเกษียณ
มันถือผีหลายในเขตพุ่น
นะ คือได้เหนียบทองไว้แต่
30 กว่าปีครับ
บ่คือได้เหนียบทองไว้แต่สมัย
แล้วก็พระรุ่นแก่จะลดไปอีก
สามเท่าใด
ว้าว้าว้า
30
ว่าญาติไผว่าซั่น
35
บ่ญาติไผ
แสดงว่า
บ่ญาติหมอธรรมบ่ญาติพระ
เป็นน้อง ลูกสาวผมอยู่ปีหนึ่งตัวนี้
ผีเขาล่ะ ผมบ่ญาติอีหลีติมันบ่ฮอดมันนั่งคุยบ่ว่าสิ
เกิด 30 แม่นบ่
ว่าพระเบิ่งก็ตีปากซะนี่เย็นแปลงว่ามันสิคนเก่งคนแม่มันจะผีใส่มันโทษ
บ้านไหนครับผม
อยู่
บ่เหลือแท้ ก็ให้งย่อม
อยู่พ่ออุดร
มันเป็นปอบตีนไปเลี้ยงทับอย่างผู้บาตายมันเป็นปอบ
บ่เป็น
ตีมันต้องคุยหลาย ผู้บาอะไรมึง ดูเลย เพื่อกตีแดงปางแล้วมันคุยหลาย ดังโลกแดงปางโลกทวนลิ้นไห้กากาขึ้นแล้วมันคุยสั่งผียังไม่คุยนี่ ผีหมอถ้ำพระดอกมันคุย ไปถือเขาดูของดีมุสมกาบสมุนพญานาคพญาขี่ถือเขา โลดหลายได้บ้าน
มันยังสอดแจ้งครับ
สวนกล้วยสวนเจ้อยู่ไสล่ะ
ก็บ่ทันได้รู้เพราะว่าให้หลวงพ่อเลามาว่าสมัยที่เกิด
เอ้าเครื่องผิดหรอนครพนมผิดหรอ แกใส่รถไปเมื่อนั้น
สวดสุภาษิตแต่ว่าตี 5 พุ่นเดะ ตี 3 ตี 5ตี 2 ตี 3
บ่ญาติไผ ส่วนไปเขาไปปัวที่โรงหามันบ่เศร้า
ลงตื่นมา
ข้าคุยอีหานั่นก็ได้
ตี 2
บ่ญาติบ่กลัวกูนี่เก่งจังซั่นจังซี่
ตี 2 มาแล้ว
ว่าอีห่าสิเก่งหมดเนี่ยเขาใส่รถมา เอา มันเก่งที่กูรู้บอกกูเด้อเอาบอกมาว่าบ่ย่านไห้กากๆเสมอได้ถาม เศร้าแล้วล่ะ บ้านสวนกล้วยทั้งใด โอ้มันถืออดีหลายเป็นปอบหลายเลย มันผีเหยา ทั้งเอิ้นผีเหยาผีป่าผีแถนมันถือ
อืม
กูจับเขาบังแท้ๆหรอวะกูอยากให้พ่อใหญ่สุบ้านะ มาหากูได้เพียงกูสั่งควบอยู่พ่อใหญ่ บ่มาหมอโจ้หมอโจ้มาหากูเนี่ยแต่ยินแต่เขาว่าบ่มาแล้วพอดีจับพี่ค่อยเพราะว่า นี่เขียนอยู่ซึ่งบ่แม่นบ่
พี่น้องคือกัน
ไหนขอครับ
พี่น้องเพิ่นกัน
ไหน
อันที่ อันดงหลวงให้ผู้หำลุงหลวงให้ แล้วก็แม่นความเราอีหลี ผีเสียหลายนะ
ดงหลวงที่ไป
มันไกลไปได้จากบ้านบางย่างจากนี้ไปบ้านสู
มุกดาหารบ่ ดงหลวงที่ลัดไปนี่บ่ไปจากมันมีเส้นหนึ่งอยู่เลย
หลวงสิลัดไปมุก
ไปมุกดาหารนี่ไปเลยนาแกไป
บ้านอันใหญ่จอยไกลไปได้ขนาด
ครับ
อืม
ชวนมาหาหลวงพ่อครับ
อืม
บ่กล้าไปครับ
เป็นหยังเป็นผีฟ้าผีทรง
ข้อยก็ไปเสียให้ตะโดนแล้วนี่
ผีอะ เป็นเงา
มันจังว่าจังปีแล้วเนาะ
แม่ละบ้างครับผม
เพราะเขาเจ้าถือผีบรรพบุรุษ
แม่นผีปอบ
เพราะกันนั่นล่ะเขาเจ้าเรียน
ข้อยก็
เรียนวิชา
หลงเราจังอยู่ไส
อืม
เดี๋ยวนี้ก็บ่เป็นตาอยู่ครับผม เดี๋ยวนี้ก็บ่เป็นตาอยู่
บ้านไทย
มันบ่ม้อยมันเฮ็ดตลอดครับผม
บ้านดงบาก
อืม
บ้าน เป็นว่าถ้าบ่ปัวอยู่บ่ปัวไทยบ้านนี่มันบ้านสูนี่บ่
ไปหาหลวงพ่อบ่กล้าไปเลย
ไป ไปก็ออกปากอากเลย
มุกดาหารว่าเขตมุกดาหารเด้อ
ถ้าไปก็ออกปากอากเลย
เขาทำไว้เป็นปัวเหรอ เขาทำไว้เป็นปอบเด้
แต่ว่า ถ้ามีเมียเพิ่น เราสิฟังอยู่
โอ้ยจำบ่ได้ดอกมันโดนหรอก
ฟังบ่เซา
เอาหลวงพ่อก็มาวังยัง
เคยไป
ครูบาสาธุ
บ่
ที่
มาอยู่ครับ
เออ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 
เพราะว่าทางนี้เป็นพี่น้องทางนี้แต่ว่าถ้าเป็น
เขาสิทำความว่าใหญ่นั่นแต่นี่ตัวชาติเท่าๆอยู่ทำจังไดคนดีๆ
พ่อเพิ่นนี่สิเป็นคนทางนี้
แบบเนี้ย
อยู่นี่เลยดงไฟไปนี่
มางานนี่เนาะ
ครับผม
เออ
ขึ้นโยกอยู่ผูกแขนครับผม
กูให้บ่ให้เราเฮ็ดไปให้ บัดอ้วนเนาะ
บ้านเสียวครับผม
บัดเสียวเนาะ บอกครูบาบ่อยตัดบังไว้หลายๆได้หั่นดอกแรก
ขน้อยว่ายันเอาบ่มาอยู่มาเห็นมึง ปีผ่านมานะหลวงพ่อ
เอ้ย เห็นว่าปีนั้นเองปอบสารแลน
ฮุบซาดปั๊บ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 สิลุกเลยขน้อยได้เอิญ
ปีนั้น
มัน
ใช่
หลวงพ่อบ่ย่างออก
ย่าน
ขน้อยเอิญใช่แต่หนังโยมหนังลงคือเก่าได้สองคน
มาครับ ปี ปีฉลองแต่ว่า
โอ้เปลี่ยนฉลองกัน
หลวงพ่อบ่ย่างออกมา
วิหาร
ขน้อยก็หูแล้วขน้อยก็ได้
อ้าว
ห้องไว้ๆติ
มันก็เขาบ่ได้อีหลีนี่แหละแม่มันย่านมันห้องมันไห้ ย่านอีหยัง โอ้พระได้มาอย่างเทียพระก็ไห้ขึ้นล่ะ
มันมีอย่างเป็นอย่างอยู่แล้วเนาะ
ได้อธิบายสู่เพิ่นฟังคักๆเพิ่นจะได้โยบหนังลงนะ แล้วเล่าฮุบซากสิแหล
อยู่บ่ได้แล้ว
โอ้
ผู้ใดสงสัยว่าเจ้าของคนใส่คนร้องใส่ผีเฮ็นเขาไปที่นี่มันล่ะ
ว่าขอเอาไหม ขอเลยเพราะว่า คือถ้าบ่คันอยากได้นี่คือขอเอา
เพิ่นโต้ขน้อยว้าวนะเพิ่นว่า อันแค่ค่อยไปบวชชีพราหมณ์มานี่จักบ่แม่นจักบ่อนแล้วเพราะว่าบ่ได้เป็นแบบนี้จักเทื่อเพราะว่าอันนี้น่ะเทศยามใดให้เป็นตุ้ยให้
ความหมาย คันให้ผู้อื่นขอมันสิเป็นอันหนึ่งแต่ว่าคัน หลวงพ่อขอเอา ความหมาย บูชาเป็นมนต์มันหน่อย
เพิ่นตอบกันน้อยเด้อ
บ่เป็นหยัง
เป็นตาย้านกระแทกกระแทกลูกเพิ่นว่า
ตายแท้ๆตายน้ำแดงเลยเพราะว่า
คือที่จริงแล้วนี่คันได้ยินหลวงพ่อนั่นมัน
ขน้อยแปลคือว่าอะไรจะได้โยบหนังลง
มันก็ดีอยู่เนาะ เรื่อง
ไปสวดอำเภอโกสุม พระหรือว่านั่งโปกใกล้ๆ
โอ้ฉันบ่เป็นหยัง
เห็นพระหรือเป็นตังเห็นเนาะวะ ลุกขึ้นตีนแดงพังเดินลงตัวไห้งัง
บ่เป็นหยัง เพียงแต่ว่าเรา
พังเดินไห้เว้ยเว้ยขึ้นพระเป็นปอบ
บ่ถึงเลาซื่อคันเราถึงก็
พระเป็น
ใจดี
สังฆถาเสลินเป็นปอบ
บางคนว่า
ว่านั่งปลุกเสกกันโตบัดนี่
เข้ายากหวย
มึงมาแล้วกูจะตีเมื่อข้างนี่วะ
เข้ายากอยู่หาบ่คนบ่เข้าหาคนซื่อๆ
นี่ก็ยันพังนั่นละเว้ยมือนั้น เอ้ยเป็นปอบตั้งเก้าโตพุ่น
ไงตะกี้ ผมอยู่แต่
ดีอ่ะ
แล้ววันนี้มารักษาแบบนั้นน่ะดีอยู่บ่หลวงพ่อ
ไป
เพิ่น
คนก็บ่รู้จัก
มาหาแล้วเพิ่นย่านข่อยบ่กล้ามาใกล้หรอก
หามัน
มันก็สิได้ปอบตัว
ทุ่มผม ไผมา
คือพาขากันหัวขาได้แท้มือได้ว่า ไปเรียนอะไรอย่างเป็นสังฆถาลิ้นทองใส่ลิ้น
ลูกหลานกูนี่มา แต่ว่าได้ยินว่าอัน
ฮะ
สิถวายหลวงพ่อแล้วเราไปแจกหมอ
คาราบ่ได้ตัวมันก็ปิดตัว คาถาลิ้นทองเป็นสังบ่ได้เด้เป็นปอบเด้
ให้หลวง
ไปยิ่งสังก็เป็นผู้ใต้สังก็เป็นเด้ ว้าย
ลูกสาวผมเลยว่าน้ำมันจะไม่โรงเรียนบ่ทันละ
มันเป็นสังผู้ที่เยอะอีกเฮ็ดคัก อยากให้มันใหญ่ตัวปวดหัวก็มี เพิ่นอยากให้ของเพิ่นใหญ่อีห่าเอ้ย สังอวดผู้บ่าวตัวเป็นปอบก็มี
ว่าสิออกตัว มันเห็นหยังมันพาหยังมันบ่มาสิบ่ออก พอดีว่านี่สิเลยว่าสิออกตอนเช้า เพิ่นก็เลยเลื่อนออกมาว่านี่
โอ้บ้านอ้วนก็บ่ได้อยู่บ้านอ้วน
ว่า ว่าสิออกมาทันเลาล่ะก็เลยไล่เพิ่นออกมาเลยเพราะว่า ไล่มาว่า ม่วนเสียนนะ
เออบ้านอ้วนบ้านเสียว
หลายอย่าง
ติดกัน ไปดูเราได้บ่เราบ่ไปขึ้นไปดิ
สิสั่ง
เออ ผมก็ ไว้คือพาสบงได้กูก็เยี่ยวใส่แบนหรอก
โอ้ก็จะ
เยี่ยวจะหาคนล่ะ
สีฟ้า
ถือคิด
กับสีส้ม
เมื่อเขาเอาคิดอิสลามคิดผู้ได้ซาอุผู้ได้มา วัดโนนสว่างกันว่า เป็นต้นให้ตัวเป็น ได้หลัก นาราทราบให้ตัวเป็นผู้ ประสานกับซุมคิด ที่ว่ามันสิมายามได้บ่ได้มายามมันซื้อมันสิมาเกิดมากินคือทั้งอ้อมหลังแต่ค่อยค่อยเรื่องกันนะเขาว่าให้สัมพันธ์ไม่ตีกันนะ
เจ้าว่าที่เขาสิมาล่ออัน
ของยากินนะครับ
คืบเข้าไปเรื่อยที่
คิด แต่ว่าคันดีอันดีก็ดีบ่ดีก็ บ่ดีอยู่นี่กู ไหวแล้วเสีย 90 คนมาอยู่กูแล้วคิด บ้านอันนี้ไว้ บ้านคุณลูกกูก็ไหวแล้ว ว่าจำศีลแล้วเข้าไปว่า ที่ยังมันออกกันนะ ไหวแล้วไหวมาได้หลายคนแล้วไปอยู่มาเลเซีย มาเลเซียกับอิสลาม
เป็นที่หลวงพ่อว่าน้องมายืนกอดข้อกอดแขนกันถ่ายรูปของเขานั่นบ่
คิด เก๊กตัวนั้นถือคิดป่วยมาหลายปีเด้ บ่เศร้ามาหาอาบน้ำมนต์ของใครจังซั่น บาดได้ถือพระพุทธหลวงพ่อพุทธละครับเลยบาด พระเจ้าถือพระพุทธเจ้าพิตพูดเลยบาดเอ้าพี่น้องว่าเขาถือคิดอยู่เป็นจังกระซ้าง เราป่วยเด้เราบ่เศร้าอยู่เที่ย
โอ้วันนี้เลยเราเลยเศร้าแล้วเลยมาเอาหลวงพ่อพุทธคำ
แม่นล่ะ กูกลัวไว้เด้ หากแล้วสั่น อยู่อัน ไปตั้งวัดอยู่อันมาเลเซียข้างวัดหั่นสำนักร่างทรงบัดนี้
เอามันก็สิบ่คือกันกับพวกฮินดูที่เฮาไป
กะละ
คือจังน้ำพุเก่าน่ะ
บาดได้ร่างทรงแตกมือปั๊บ พุทธเหมือนมันอาบน้ำให้ว่าซั่นเขาออกจากร่างทรงบัด
อืม
อยู่มาเลเซีย มีวัดหนึ่งเขาไปสร้างไว้ เวลาเขาสิไปเขาจะ ออกข่าวหนังสือพิมพ์ ไปเต็มเขาเอาบัตรเขามันหลายๆเด้นี่เก็บบัตรเขาที่ละคนละคนละคนส่วนที่ฮอดเฮา
วัด วัดหลวงพ่อ
บ่มาอยู่ไต้หวันเด้อยู่มาเลเซีย
อยู่ไต้หวันวัดหลวงพ่อก็มีเด้
ไต้หวันอีกวัดหนึ่ง
อยู่ไต้หวันก็มีวัด
ไปเผยแพร่คนเต็ม หลายเด้ เขาจังสิไปสร้างวัดให้อีกอยู่ก็โอ้เลยละเปือ
อยู่อันมาเลเซีย
แต่ว่ามันก็ อันตรายเพราะว่ามันอิสลามหลาย บาดทุบเอาของเข้าไป ไปถือกิ้งเพราะว่าเขา แขนคุณพ้นเขายิง
อืม
แตกกันว่า บางคนอินเดียหลายเด้
ก็อยู่ใกล้ๆกันเนาะเพราะว่าอยู่อันนั่นลงไปมันก็ขอนลงไปหามาเลมาเลแขกมาเล
ไปเผยแพร่ โอ้ขันพระบ่มีได้ยินไปอยู่ยากนี่เนาะสู่เขาบ่ได้เนาะ โอ้ยเย็นเศร้า ยังดีบาดเนี่ย เขาสู้กันอยู่นี่ สีสองลัก
ศรีสองรักใส่
งานใส่
โอ้อยู่เมืองเลยนี่ธาตุศรีสองรักนี่
สีสองลักนี่ มันเป็นพระธาตุ บาดชุ่มด้านเทียม ยึดที่ ซุปเจ้ากวนเจ้าเกียนเขาไว้วิพระนี่ คันเล่าสิไปไสนี่สิไปไสนี่เขาจะปูสาดปูผ้าขาวเต็มเจ้ากวนย่างไปปัสสังฆราชวันนี้เขาดบหมดบ้านพระไปทุกที่ บ่สนใจเลยพระ บ้านเขา พ่อเขาพุทธนี่เขาจะเอาพระไปอยู่ในวัดช่วงนี้เขาเกิดกินเขาเอาหาเงินเขาส่งเขายังกันนะร่างเทียม
ครับผม
เขายึด ไปอยู่บ่ได้คันพระบ่มีดินไปอยู่บ่ได้
มันก็เป็นลัทธิหนึ่งซุม
ต้องพระซึ่งต้อง ปราบผี ที่สลักให้ได้จังสิเก่งจังสิอยู่ได้
แสดงว่าซุมหนึ่งมันสิไปลัทธิหนึ่งเอาซุมหนึ่งก็ไปลัท
เขาเอาพระที่เฮ็ดหยังก็ต้องอยู่ใต้อำนาจเขาได้หั่นน่ะ
อันนั้น ผม เอาวัดอันหนึ่งก็อยู่
แต่อำนาจ